ประมาณเดือนได้ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เอราวัณครับ
อยู่ที่จังหวัด
จังหวัดยะลา
อ่า มีใครเป็นคู่ปั้งคู่ซ้อมบ้างที่นั่น
มีรักปีใหม่แสนชนเทียบ
ก็คือพวกในค่ายเราเนาะช่วยๆกัน
ใช่ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ครับผม ตอนนี้ยี่สิบสี่ครับผม
เราสูงเท่าไหร่
สูงร้อยหกสิบหกครับ
น้ำหนักปล่อยๆมามากี่กิโลครับ
ประมาณห้าสิบแปดครับผม
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ครบเครื่องฝีมือได้
เหรออย่างวันนี้เราเจอกับแก่นพิทักษ์
ครับมวยแทนครับ
อืมแก่นพิทักษ์นี่มาแทนเนาะ
ครับผม
แล้วได้ศึกษาเกมการต่อยเขามาปะ
ได้ครับผม
เขาเป็นมวยสไตล์อะไร
สู้ สู้ได้มวยเดินเตะขาใส่หมัด
แล้วอย่างวันนี้เราวางเกมวางแผนไง
ก็แก้เกมมาดีครับ
อืม
คุมจังหวะ
แต่แก่นพิทักษ์กับเรานี่ยังไม่เคยเจอแน่นอน
โตได้เลย
เพิ่งเป็นไฟต์แรกด้วย
ยังครับผม ครับผม
แต่ก็แก้เกมมาแน่นอนนะ
ครับผม
สบายๆเลย
ครับ
ล่าสุดนี่เราเจอเราต่อยไว้ที่
ราชดำเนินครับ
ราชดำเนินนี้ วันนั้นเจอกับ
เพชรแสนแสบ
เป็นไงบ้าง
แพ้แพ้
พลาดแพ้คะแนนไปใช่ไหมวันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
ครับผม ร้อยยี่สิบเอ็ด
ร้อยยี่สิบเอ็ดก็เวทนี้เลย
อันนี้ปล่อยต่อยปล่อยเวทมาร้อยยี่สิบสี่ก็เข้ามาแทนนะพี่
อ๋อ เขามาแทนก็เลยปล่อยขึ้นไป
ครับผม
คิดว่าร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ร่างกายดีขึ้นมา
อืมร้อยเปอร์เซ็นต์ยัง
กว่าเก่าครับ
อืมเพราะมันขยับมาแล้วเนาะก็สบายสบายแล้ว
ใช่ครับผม ครับ
สมบูรณ์แข็งแรงหรือว่าวันนี้พร้อมแจ้งเกิดยัง
สมบูรณ์แข็งแรงครับ พร้อมครับผม
ต้องเกิดแล้วนะ
ครับผม
อ่า เราต่อยมวยมารวมแล้วทั้งหมดกี่ไฟต์ละ
ก็เยอะครับเรียบร้อยได้
อืม อืมเราคนจังหวัด
ครับ จังหวัดยะลาครับผม
อาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ครับก็เชิญชวนแฟนคลับทุกคนช่วยให้กำลังใจด้วยครับทำให้เต็มที่ครับผม
โอเคขอบใจมากน้องชายครับสบายสบายอ่าแนะนำตัวพี่
สวัสดีครับ นะครับผมแก่นพิทักษ์นายาปะวิวครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมเป็นเดือนได้ครับ
อืมซ้อมอยู่ที่ค่าย
ซ้อมห้าพยัคฆ์ครับ
มีใครเป็นคู่ปั้งคู่ซ้อมบ้างที่นั่น
ก็มีวีระเดชคีรีหลวงแล้วก็เพชรชมชมครับ
ก็พวกในค่ายช่วยกันเนาะ
ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้ว
ยี่สิบสอง
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยหกแปดครับ
น้ำหนักไปปล่อยมามากี่กิโลครับ
ห้าเก้าหกสิบครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
แล้ววันนี้เราเจอกับเฟส
ครับ
เคยเจอกันไหม
ยังครับ
เป็นไฟต์แรกเลย
ไฟแรก
ได้ศึกษาเกมการต่อยเฟสเข้ามาปะ
ศึกษาครับ
เขามวยสไตล์อะไร
มวยซ้ายครับ
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็คอยดูบนเวทีเอาครับ
อ่า ไฟต์ล่าสุดนี้เราต่อยไว้ที่
ที่ลุมพินีครับ
ลุมพินีวันนั้นเราเจอกับ
ชาติพยัคฆ์ครับ
เป็นไงบ้าง
แพ้ครับ
อ๋อพลาดแพ้มา
ครับ
วันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบสี่
วันนี้ต่อยร้อย
ยี่สิบสี่
อ๋อเวทเดิม
ครับ
ถ้าเกิดเข้าไปสอบนี่วันนี้คิดว่าน้ำหนักมากเกินหรือมาขาด
ก็เกินนิดหน่อยครับ
คือเหมือนว่าวิ่งตอนเช้านะสบายสบายๆ
ครับผม
ร่างกายเราตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์ละ
ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
บาดเจ็บไม่มี
ไม่มีครับ
เรียกว่าเย็นนี้พร้อมแจ้งเกิดด้วยเลย
ครับ
วันนี้เราต่อยคู่ที่สอง
ครับ
อืมอ่ะเราต่อยมวยมารวมๆวันนี้กี่ไฟต์แล้วประมาณ
ก็หกสิบนะครับ
อืมเราคนจังหวัด
ขอนแก่นครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ครับ วันนี้ช่วยเชียร์แก่นพิทักษ์นะครับปาร์ควิวด้วยนะครับตรง
เต็มที่แน่นอน
เต็มที่ครับ
โอเคขอบคุณมากน้องชายครับผม
ขอบคุณครับ